สวัสดีครับผม ข้ามมาในสวนมาตัดหญ้า <laughs> นะกล้วยหอมทองล้ม ข้างหลังนี้ต้นไม้แดง <laughs> ไม้แดงนะครับผมนะฮะ ฝั่งนู้นต้นพยุงนะฮะจะเห็นว่ามีแต่หญ้าคลุมอยู่นะฮะ ผมเลี้ยงหญ้าไว้ให้คลุมดินในหน้าแล้งแต่พอหน้าฝนขึ้นมาเนี่ยหญ้าวิ่งเอาวิ่งเอานะวิ่งชนะต้นไม้ชนะกล้วยนะเห็นไหมในหญ้าขึ้นไปอยู่บนยอดกล้วย บนยอดต้นไม้ต้องคอยตัดคอยสาวออกครับผม <laughs> นะอันนี้วิธีธรรมชาตินะไม้บางตัวเนี่ย พอได้น้ำเข้ามาเนี่ย วิ่งเร็วนะบางตัวก็เติบโตช้านะแต่ว่าเราก็ต้อง พึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะพอต้นไม้เติบโต นะร่มเงาก็จะบังแสงต้นหญ้าก็จะตายไปเองโดยธรรมชาติครับผม <laughs> นี่คือวิถีธรรมชาติครับผมนะฮะในขณะที่ยัง พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็ต้อง ตัดหญ้าช่วยก่อน <laughs> เครื่องตัดหญ้านะครับผม ใช้เครื่อง Honda ปรากฏว่ากำลังไม่พอกับหญ้าหนาๆอย่างเนี้ยนะ ที่ใต้นะใช้มากิต้ามากิต้าแรงนี่มากิต้า2จังหวะนะครับผม Honda 4จังหวะเนี่ยกำลังไม่พอที่จะตัดหญ้าหนาๆครับผม <laughs> อันนี้คือแนะนำคนที่จะซื้อเครื่องตัดหญ้าก็ดูว่าบ้านของท่านเนี่ยเป็นหญ้าบางๆ หรือว่าหญ้าหนาๆ ถ้าหญ้าหนา Honda 2 จัง4จังหวะเนี่ยสู้ไม่ไหว กำลังไม่พอตัดติดตัดติด <laughs> นะครับผม นะ ก็เลือกใช้เครื่องให้ถูกกันแล้วกันนะแนะนำใช้เครื่องของญี่ปุ่น ใช้เครื่องของจีนใช้เอาพังเอาใช้เอาพังเอา <laughs> สวัสดีครับผม